มองนะคะรบกวนท่านขยับรถให้ในเวลานี้นะคะ
ตบเนี่ยเลยเนาะ
เนี่ยยายเผลออยู่ใน
ถ่ายรูปนิ่ง
นะคะ รถหมายเลขทะเบียน 901ค่ะ
ถ่ายวันชัยรถกระบะวันชัยขอนป้ายได้ไหม
ได้เปิดตูดไว้อ่ะ
ไป
พี่หลงไปเลย
จะล่ามา
ผมจอดอยู่ข้างเนี้ยนิสสันเอาไว้ นิสสันไปขับคันอื่นนะ
ได้ลุกเลย ลุกเลย
อาจารย์มา
วันชัย เราต้องทำของเราให้เสร็จ เช็คตามงานนานกว่าแต่ที่มาแน่มาแน่นะอันนี้กว่าลงกว่าแต่จะมีป้ายบอกว่า รับแลกเปลี่ยน
ยากเลยจอย
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลคุ้งพยอม กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดงานโครงการค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีเขต 4และประธานคณะกรรมาธิการอุตสาหกรรมสภาผู้แทนราษฎร คณะผู้บริหาร ในนามคณะผู้จัดทำโครงการสืบสานวัฒนธรรมอาหารพื้นบ้านมอญประจำปี งบประมาณมอญสาธิตภูมิปัญญาพื้นถิ่น ตลาดวัฒนธรรม การแสดงศิลปะวัฒนธรรม และที่สำคัญที่สุด โดยเฉพาะคนไทยเชื้อสายมอญเคร่งครัดในพระพุทธศาสนา ก็จะมีการ
ที่ ในชุมชนของเรามาขายผ้าด้วยนะคะ แล้วก็มีร้าน ทางหน้า หลวงพ่อแดงตรงนั้นจะมีขาย อีกอย่างหนึ่งของตำบลคุ้งพยอมด้วยนะคะเรานอกจากเรามีมนุษย์100 ปี เรามีกล้วยไม้นะคะ ส่งออกด้วยนะคะของตำบลคุ้งพยอมนะคะ นอกจากนั้นนะคะทางด้านขวานะคะ ก็จะเป็นร้านต่างๆนะคะรวมมาขายนะคะเยอะแยะเลยท่านสามารถเดินชมได้นะคะ ส่วนจุดที่ท่านสามารถเช็คอินถ่ายรูปได้นะจะมีทั้งหมด มีใช้ตะเกียบไหมมี โรงมีอะไรเหมือนบ้านเราไหมเราลงไปถึงบ้านค่ะแล้วก็เดินดูงานในรอบๆที่ดิฉันได้นำเสนอไปนะคะ อีกคู่นะคะตอนส้มตำด้วยกันเป็นร้านจากพี่น้องชาวมอญบ้านม่วงทั้ง3ร้านเลยนะคะ มาตำส้มตำมอญแล้วก็ข้าวหาให้เราชิมนะคะท่านที่ลงทะเบียน100 ท่าน
ก่อนไหมอ่ะ ไปไหว้พระก่อนไหม
เดี๋ยวให้ คุณนะคะ มาชิมแล้วก็มาหย่อนนะคะ กล่องให้นะคะ ลีลาเนี่ยร้านเจ๊ฝนน่าจะได้ดูจากว่าน้ำหนักตัวนะคะ มาแล้วค่ะร้านเจ๊ฝนร้านที่3นะคะ เดี๋ยวดิฉันจะวันนี้ดิฉันจะมีพิธีกรนะคะ คู่เกี่ยวกับการแนะนำอาหารนะคะดร.จิ๊บนะคะ ท่านวันนี้ให้เกียรติมานะคะ เป็นพิธีกรคู่ทั้งวันเลยเดี๋ยวสาธิตอาหารมอญด้วย เป็นแนะนำตัวค่ะ
ค่ะเป็น สอนอยู่ที่ราชภัฏกาญจนบุรีนะคะก็คือในส่วนของด้านน้ำพริกนะคะอยู่ในด้านขายอาหารนะคะ ก็ ด้วยเป็นส้มตำนะคะเราก็รู้อยู่แล้วว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะมีในส่วนของมะละกอเป็นหลักนะคะ แต่ว่าส้มตำมอญเนี่ยก็คืออย่างที่ได้สอบถามมาเรียบร้อยแล้วก็คือ มันก็จะเป็นในส่วนของเส้นมะละกอเป็นหลักนะคะ ก็จะไม่ได้เหมือนส้ม ทางมอญบอกว่า ในส่วนของที่จะใส่ก็คือปลาแห้งในการเป็นยารักษาโรคได้ ค่ะอันนี้ก็ด้วยทั้งวิตามินโปรตีนและก็ไขมันนะคะ เราก็จะเห็นว่าในส่วนของประโยชน์ต่างๆเหล่านี้ครอบคลุมทุกอย่างนะคะจากวัตถุดิบธรรมชาติ แล้วนะคะ หวานนะคะมีเค็มในส่วนของปลา
เข้ามา เครื่องปรุงและประโยชน์ค่ะ
ค่ะก็มันนะคะในส่วนของอย่างสมัยก่อนเราก็จะกินถ้าเกิดเป็นทางภาคอีสานเราก็จะเป็นในส่วนของข้าวเหนียวนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนของภาคกลางเนี่ยเราก็จะเป็น
แต่เขาส้มตำมอญนี้จะแตกต่างคือเขาใช้ปลาแห้งใช่ไหมคะอาจารย์
แห้งแล้วก็จะมีของหอมแดงนะคะเพราะปกติ
ปลาน้ำปลาอันนี้ก็จะ พี่ฝนกินแล้วเป็นไง
ก็ รสชาตินะคะออกเปรี้ยวออกหวานค่ะอร่อยค่ะ ก็ทานคู่กับ
ก็เจ๊ร่อง เจ๊ร่อง
นะคะเริ่มตำแล้วนะคะร้านแรกนะคะ
ค่ะข้อแตกการตำส้มตำลาวกับส้มตำมอญนะคะก็คือคุณยายจะใช้แรงการตำ ตัว มะละกอแรงพอสมควรนะคะให้มันช้ำนะคะให้มันนิ่ม สมควรนะคะแล้วหลังจากนั้นตอนนี้ก็คือทำการปรุงนะคะใส่ผักน้ำปลาน้ำตาล ในส่วนของส้มตำ ไม่ได้มีในส่วนของถั่วฝักยาวนะคะจะมีแค่ตัวเส้นมะละกอนะคะที่ตำจนนิ่มนะคะจนนุ่ม ให้ออกเปรี้ยวหวานนะคะ กลิ่นหอมมากเลยนะคะตอนนี้ ใช่ค่ะเราสามารถทานแทนคู่กับใบมะกรูด เข้ามาลองชิมนะคะก็เข้ามาได้เลยนะคะตอนนี้ ค่ะอันไหนเด็ดที่สุดนะคะก็หย่อนได้เลยนะคะ
เลยค่ะตำรสชาติไปก่อน
ไม่ต้องเปรี้ยวอีกนิดนึง นี่ไงน้ำส้มมะขามป่ะ ใช่ มาพี่แจ๋มานี่ เนี่ยได้ที่หนึ่งแล้ว
นะคะถ้าเกิดท่านใด คิดว่าร้าน ส้มตำมอญของเราจะไม่เหมือนของ
รอกันหน่อยนะคะแม่ๆกำลังเร่งมือขยันตำกันอยู่นะคะ
อันนี้อร่อยแน่
อร่อยแน่จ้านี่ค่ะเรามาราชบุรีมางานแสดงส้มตำนะคะเพื่อนๆนี่จ้า
มีอีกหลากหลายเมนูนะคะวันนี้เป็นเมนู
อร่อยแน่ค่ะ
แรกนะคะเป็น
ค่ะส้มตำ
อาหารแรกนะคะในส่วนของ
ครั้งแรก
เป็นไง
หอมปลาย่างมากเลยค่ะ
เอามาย่าง
เพลงมาที่ฟังไม่เป็นนะเพลงแบบว่ามันๆอ่ะ
เราต้องชิมทุกร้านแล้วเราค่อยมาหยอด
เรื่อยๆนะคะส้มตำนะคะ
จริงมันต้องพันตอนเย็น มันต้องมีมันมีวิธีหนึ่งตอนเย็น ตอนเย็นคือแห่พิธีแห่ผ้า มาผูกนี้เขาอาจจะผูกแบบว่า
ของนี่ยาเด็ดมากเลยนะพี่เสริมเนี่ย